อยากรักแม่ไม้อยากจะได้เชยชม อยากจะดอมดมกอดรัดเอวกลมไม่นายไม่รังเกียจเลยเรื่องเคยผ่านมาให้สัญญาก็ได้ถึงมีลูกติดไม่ผิดตรงไหนขอรักแม่ไม้ดีกว่า
คือเสียงสะท้อนเสียงเล็กๆจากคนแทบทั้งประเทศไม่อยากให้ไรอันสละแชมป์เลยไปฟังกันค่ะ
นักร้องคนนี้อ่ะชื่อไลอ้อนน่ะ
ค่ะ
ต๊ามตามส่องคนดังสวัสดีครับ ก็มาพบกับน้องไรอันกาดบัณฑิต มาฟังตอนที่น้องไรอันเปิดใจพูดครั้งแรกในรายการคุยทะลุดราม่านะครับ ตอนสละแชมป์สองร้อยสมัยในไมค์หมดหนี้เสี่ยงโชค และได้บอกเหตุผลที่ตัดสินใจในการสละแชมป์สองร้อยสมัย และมีคุณแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับนะครับ ได้โทรเข้ารายการที่เบิร์กพอยต์อย่างท่วมท้นล้นหลามในวันที่น้องไรอันสละแชมป์สองร้อยสมัย จะเป็นยังไงเชิญฟังคลิปครับ
ไปตอนนั้นที่เราตัดสินใจว่า เราอยากช่วยเขาให้ปันเงินรางวัลเขาเนี่ยให้เขาบ้างอะไรเงี้ยเออเพราะอะไรอะตอนนั้นนะลูก
เพราะว่าคนคนที่มาทุกๆคนเลยอะที่สมัครมาก็รู้สึกเดียวกันก็คือ มีปัญหาแล้วก็อยากแก้ปัญหาตรงนี้ให้สำเร็จคือสมัครมารายการครับใช่ก็ต้องมาแข่งร้องเพลงกันซึ่งมันก็ต้องมีผลแพ้ชนะคนที่มาแล้วไม่สมหวังก็ แล้วคนที่สมหวังต่อก็คือก็คือได้ไปต่อใช่ไหมฮะก็จะได้ลุ้นเงินรางวัลต่อส่วนคนที่ไม่สมหวังเนี่ยได้ห้าห้าพันกลับบ้าน
อืม
ซึ่งผมก็เลยแบบสมทบทุนเพิ่มขึ้น ห้าพัน บาทบวกเป็น หนึ่งหมื่น เพราะผมไม่รู้หรอกว่าผมจะจะได้ได้เงินเพิ่มอีกเท่าไหร่แต่ว่ามันมันได้ไปต่อมันได้เพิ่มแน่นอนแต่ว่าเขาว่าได้ได้เท่านี้ต้องกลับบ้านแล้วอะไรเงี้ยครับก็เลยต้องช่วยเหลือ
อืม แล้วมันมีอีกสิ่งหนึ่งใช่ไหมอันบอกกับพี่ตอนก่อนเปิดรายการ คนที่มีความฝันเหมือนกัน ไรอันอยากที่จะช่วยเหลืออยากที่จะบอกเขานะว่า จับมือเขาแล้วบอกว่าเนี่ย เราก็มีความฝันเหมือนกันเหรอ อืม
คือ ทุกๆคนมีความฝันครับซึ่ง แล้วแต่ว่าใครที่จะแบบ แบกมามากมายแค่ไหน
อืม
ก็ พยายามเดินตามฝันของตัวเองกันมาแทบทุกคนเลยบางทีก็แพ้บ้างชนะบ้างแพ้บ้างชนะบ้างแต่ว่ามันก็ยังไม่ไม่สำเร็จสักทีเพราะมาเจอแบบผมมาเจอหลายๆเคสที่แบบครอบครัวเขาแบบ มีปัญหาอะไรเงี้ยครับก็
อืม
รู้สึกอยากช่วยเหลืออะไรเงี้ยครับเพราะว่าแบบ เราเห็นใจกันนะเอาว่าสู้ก็เป็นคนสู้ชีวิตเหมือนกันครับ
อืม ถ้าตอนนี้ไรอันเนี่ยจะบอกอะไรกับคนที่เขามาแข่งมาเผชิญปะทะกับไรอันแล้วเขาแพ้กลับไปตลอดสองร้อยคนน่ะถูกไหมเพราะสองร้อยสมัยใช่ไหมคะ
ครับ
ไรอันเนี่ยจะบอกอะไรกับคนที่มีฝันเหมือนไรอันเหล่านี้แต่ว่าเขาอะ ฝ่ากำแพงไรอันไม่ได้เพราะกำแพงไรอันสูงจริงๆอยากจะบอกอะไรคะ
ก็ก่อนอื่นเลยคืออยากเป็นกำลังใจให้ครับเชื่อว่ากำลังใจเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีที่สุดในการดำเนินชีวิตนะครับเพราะว่า ถ้าเกิดว่าเราไม่มีกำลังใจเราก็ไม่มีความสุขแล้วก็ใช้ชีวิตแบบหม่นหมองอะไรเงี้ยอยากให้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขแล้วก็สดใสยิ้มสู้กับปัญหาเข้าไว้ครับแล้วก็มันจะผ่านไปได้ครับ
อืมยิ้มเหมือนที่ไรอันยิ้มให้ตรงนี้แจกหวานกรุบหนึ่งทีนะคะคุณผู้ชมคะอย่างที่บอกนะคะไรอันนอกจากที่จะชนะแล้วเป็นแชมป์กว่าสองร้อยสมัยระหว่างนั้นเนี่ยได้มีการช่วยเหลือคนที่แข่งขันแล้วตกรอบไปหวังว่าจะช่วยต่อกำลังใจว่าอย่าหยุด เหมือนกับไรอันนะคะถ้าช้าไปสองวันแล้วอาจจะหยุดแล้วก็ได้อาจจะเป็นพนักงานเซเว่นและชีวิตไรอันจะไม่ใช่วันนี้ก็ได้
ครับ
นี่คือสิ่งที่ไรอันอยากจะบอกแต่คุณผู้ชมคะพักครู่เดียวแล้วสิ่งที่ไรอันอยากจะบอกกับแม่ยกคืออะไรเพราะแม่ยกเนี่ยนะคะตอนนี้ทุกคนบอกว่ายกให้ไรอันเนี่ยเป็นลูกชายแห่งชาติเป็นที่เรียบร้อยแล้วไรอันคะก่อนอื่นพี่โอเปียกขอเป็นตัวแทนหมู่บ้านนะ เป็นตัวแทนหมู่บ้านอีกแล้ว แม่ยกแฟนคลับ รักหนูเหนียวแน่นมากไปโชว์ตัวที่ไหนหรือว่าแม้กระทั่งในแฟนเพจในโซเชียลใน Twitter ที่หนูร้องนะคะมีคนกดไลค์กดแชร์เยอะมากในวันนี้รู้ตัวไหมว่าวันนี้ เราอ่ะกลายเป็นลูกชายแห่งชาติไปแล้วนะ
ครับก็รู้เรื่องลูกชายแห่งชาติมาสักพักหนึ่งแล้วครับคือมันเริ่มจากการที่ รายการจะ on จะ on air ใช่ไหมครับหกโมงเย็นแล้วคราวนี้เขาก็จะเชิญว่าเนี่ยลูกชายจะมาแล้วนะหกโมงเย็นเขาเรียกว่าลูกชาย
อ๋อ ค่ะ
ใช่ครับก็เลยแบบคนนี้ก็ลูกชายลูกชายลูกชายก็เลยเป็นลูกชายแห่งชาติครับ
กลายเป็นว่าพอเราได้ยินว่าบรรดาประชาชนแทบทั้งประเทศอะเรียกไรอันมันลูกชายแห่งชาติ บอกความรู้สึกหน่อย มันเป็นยังไงความรู้สึกเนี้ยเพราะมันไม่ใช่ว่าใครจะได้ฉายานี้นะ สำหรับไรอันแล้ว ความรู้สึกที่เรามีมันเอ่อล้นยังไงบ้าง
ก็รู้สึกดีใจนะครับแล้วก็เป็นความรู้สึกที่แปลกใหม่ดีเพราะว่าไม่เคยมีใครเรียกเราแบบนี้ใช่ครับแล้วก็แบบว่ารู้สึก ดีใจที่ที่มีคนแบบเมตตาเอ็นดูเรามากๆขนาดนี้ครับใช่
แต่อันรู้ป่ะพอช่วงเย็นที่ผ่านมาแล้วค่ำคืนที่ผ่านมาโซเชียลแตกเลยนะ คือโทรมาทั้งโทรทั้งกดไลค์ทั้งคอมเมนต์ แล้วปรากฏว่าในข่าว Workpoint นะคะก็มี มีแฟนคลับเขาโทรมาบอกอย่างนี้ เขาบอกเขาไม่อยากให้ไรอันไปไหนเลย บอกอย่าให้ไรอันไปไหนให้ไรอันอยู่ตรงนี้ พูดไปจะหาเอาพี่เปียกคุยจะเอาพี่เปียกตีดราม่าใส่หรือเปล่าเดี๋ยวเราไปฟังดูนะคะนี่คือเสียงสะท้อนเสียงเล็กๆจากคนแทบทั้งประเทศไม่อยากให้ไรอันสละแชมป์เลยไปฟังกันค่ะ
นักร้องคนนี้เนี่ยที่ชื่อไลอ้อนน่ะ ค่ะ ให้ก็เป็นแชมป์อยู่นานๆป้าชอบฟังเขาร้องเพลง ร้องเพลงดีมากบอกทีมงานนะคะ นะและรายการนี้มันสนุกมากแล้วยิ่งชื่นชมเอ่อพ่อไลอ้อนน่ะนะคะเก่งมาก นะคะร้องเพลงได้เก่งมากเลย อยากให้เขาเป็นแชมป์นานๆอย่าเพิ่งเอาเขาออกตกไป นะคะบอกคุณปัญญาด้วยว่าจัดรายการนี้ขึ้นมาสนุกมากนะคะ
โอ้ เป็นไงลูก
โอ้ก่อนอื่นเลยก็ต้องแบบขอบคุณนะครับ ว่าชื่นชอบมากๆอะไรขนาดนี้เลยคือแบบผมก็รู้สึกดีใจที่ได้มีผลงานดีๆออกไปให้หลายๆคนได้ชื่นชมแล้วก็ได้รับฟังบางคือบางคนนะมีเคสที่แบบว่าป่วยอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
ครับนี่ก็เป็นการเปิดใจของน้องไรอันกาดบัณฑิตนะครับในรายการคุยทะลุดราม่านะครับ การสละแชมป์สองร้อยสมัยของน้องไรอันนะครับและน้องไรอันก็ได้บอกว่าเพื่อให้คนอื่นที่เข้ามาประกวดแข่งขันได้มีโอกาสมาครองแชมป์เหมือนกับตัวเองบ้างและน้องไรอันก็ได้บริจาคเงินบางส่วนนะครับเพื่อช่วยเหลือผู้เข้าประกวดแข่งขันทุกคนเลยนะครับเป็นเงินบางส่วนนะครับน่ารักมากมายเลยครับน้องไรอันและเสียงโทรศัพท์จากคุณแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับนะครับก็ได้โทรมาชื่นชมน้องไรอันนะครับในเวิร์กพอยต์นะครับฟังแล้วก็อบอุ่นอบอุ่นละมุนใจมากครับ หากท่านผู้ชมชื่นชมชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องต๊ามตามส่องคนดังสวัสดีครับ